สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoAdventure12 แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีทันสมัยและสเปครถล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ยอดนิยมที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 อย่าง Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดล้ำสมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีที่ยกระดับความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างเต็มรูปแบบ Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความสปอร์ต โฉบเฉี่ยวและหรูหรามากยิ่งขึ้นเส้นสายตัวถังคมชัดมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์ใหญ่และดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นในทุกสภาพถนน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดทรงเรียวยาวเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถโดยรวม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วเพิ่มความเท่และสมดุลในทุกมุมมอง ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Corolla Cross 2026 ถูกออกแบบให้หรูหราและลงตัวมากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตที่ให้ความนุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดีคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เน้นความเรียบหรู พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.5 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อทุกอุปกรณ์ หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจนในทุกสถานการณ์ ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวาและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยเพิ่มความเย็นสบายทั่วถึง ด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2026 มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด รุ่นเบนซินมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร DOHC Dual VVTi ให้กำลังแรงม้าประมาณ 140 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดราว 175 นิวตันเมตร ส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังรวมถึง 180 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD เพื่อรองรับทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความมั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้น ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกลละมีความสบายและมั่นใจยิ่งขึ้น การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมโดยมีการเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงรอบคันทำให้การโดยสารเงียบและผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Corolla Cross 2026 มาพร้อมกับชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองรถ ระบบอ่านป้ายจราจรอัตโนมัติ ระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตาและเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง รวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Corolla Cross 2026 คือการใช้แพลตฟอร์ม TNGA ที่ให้ความแข็งแรงเสถียรและสมดุลที่ดีเยี่ยมทำให้ควบคุมรถได้มั่นคงและตอบสนองได้แม่นยำยิ่งขึ้น ตัวรถมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรงสูง ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพการขับขี่และความประหยัดน้ำมัน ในด้านการเชื่อมต่อและฟังก์ชันเสริม Corolla Cross 2026 มาพร้อมระบบสัญญาณด้วยเสียงรองรับภาษาไทยและภาษาอังกฤษสามารถควบคุมการปรับอุณหภูมิเปิดเพลงหรือค้นหาเส้นทางได้ง่ายเพียงใช้เสียง ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และช่องเสียบ USB-C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความสะดวกในการใช้งานนอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทรถและควบคุมฟังก์ชันต่างๆผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ซึ่งผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะรถได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ Toyota Corolla Cross 2026 ออกแบบให้มีความจุกว้างขวางและปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางท่องเที่ยวของครอบครัว ระบบเปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะเปิดช่วยเพิ่มความสะดวกเมื่อมือไม่ว่าง โตโยต้ายังเน้นย้ำถึงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยระบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น ปล่อยมลพิษต่ำและให้สมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ผู้ขับจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการเปลี่ยนผ่านระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างราบรื่นและเงียบสงบ สำหรับดีไซน์ภายนอก Corolla Cross 2026 ยังเพิ่มสีตัวถังใหม่ให้เลือกมากมาย เช่น สีเทาเมทัลลิก สีขาวมุก สีดำเงา และสีแดงสปอร์ต ซึ่งทั้งหมดถูกออกแบบให้เข้ากับบุคลิกของรถที่เน้นความพรีเมียมทันสมัยและสปอร์ตหรูในเวลาเดียวกัน หลังคาสีดำแบบทูโทนและล้ออัลลอยสีดำมันวาวช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ระบบไฟส่องสว่างรอบคันปรับให้เป็นแบบเลดทั้งหมดตั้งแต่ไฟหน้าไฟท้ายและไฟภายในห้องโดยสารซึ่งไม่เพียงให้ความสว่างแต่ยังเพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืนได้อย่างลงตัว ระบบเบรก ABS พร้อมระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ถูกติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย Corolla Cross 2026 ยังโดดเด่นด้วยการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ที่ให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งและการขับขี่บนความเร็วสูง พร้อมระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองไวและแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางต่างจังหวัด สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 คือรถ SUV ขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองและนอกเมืองมาพร้อมความสะดวกสบายและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่อย่างแท้จริง หากเพื่อนๆชื่นชอบรถรุ่นนี้และอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoAdventure12 ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวและ